ให้กากชานะครับ ตี 5:45นะครับผม เสร็จ 7 โมงเช้า พระอาทิตย์ขึ้นพอดีครับ นี่ครับนกเริ่มบินแล้วนะครับ นี่ กั้นเป็นล็อกๆไว้นะครับ นี่ฮะบริเวณอวนแดงนี่ผ่านยากนิดนึงฮะนี่ ยังมีซึมๆ ต้องมาดูผล พรุ่งนี้เช้าไม่รู้จะลอยหรือยังนะครับผม กากชาวังป่า 2 กระสอบนะครับ400 ลิตร ให้ทั่วๆ4ล็อกนะครับผม วันนี้29 เมษายน 2567 แล้วนะครับ กากชาวังป่าเสร็จไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาชำกระชังเพิ่มนะครับ นี่ครับเพิ่งจะสลบไปนะฮะบริเวณ ตัวใหญ่ กำลังนิ่งนะโดดไม่ไหวแล้ว
กุ้งวังยาก็กู้มาแล้วนะคะ ก็ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้ววันนี้กุ้งก็เยอะดีนะคะ กุลาตัวใหญ่ด้วยนะคะ
นั่นไง นั่นไง
กุ้งที่โดนปูหนีบก็กุ้งดำวังป่านะคะ กู้3แถวนะคะ ก็มีไซส์เล็กปล่อยไปเยอะเหมือนกัน หางเป็นสีแดงข้อเป็นสีแดงเกือบทุกตัวเลยแต่เขาก็โตได้นะคะ ไม่น่าจะใช่โรคนะคะ
วอร์มเครื่องไว้เลย
ขาววังป่าค่ะที่ออกอวนแล้วก็ฟรีซไว้นะคะ
เบอร์ 4
ที่นี่วังป่านะคะน้ำแห้งวันที่2กลายเป็นสวนนกไปแล้วค่ะช่วงท้ายที่